สวัสดีค่ะ วันนี้ จะทำครูอาคารนะคะ นวัตกรรมครูอาคาร ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านกำแมดนะคะ จะมีเรื่องของพระบรมราโชบาย พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แล้วก็ ให้ความรู้อาหารหลักห้าหมู่ การปฏิบัติในโรงอาหาร ล้างมือ สุดท้าย มารยาทในการใช้โรงอาหารค่ะ เยี่ยม เยี่ยมเลยนะคะ วันนี้เราจะทำการ ปฏิบัติพัฒนาแหล่งเรียนรู้ครูอาคาร อาคารก็คือครูครูก็คืออาคาร เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ